วันๆนะคะ เป็นเมียญี่ปุ่น ไม่มีเวลา ดูทาปากสิคะ ปากก็ยังทาไม่เท่ากันเลย คิ้วก็ไม่เท่ากัน จะเป็นลมนะคะ แล้วก็มาจะให้ดูนะคะ วิธีนะคะ ดมยาดมแบบมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สูดไปถึงข้างในนะคะ ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องหน้าต้องมานะคะ ต้องฟินด้วยนะคะ เนี่ย ก่อนอื่นนะคะ มาใกล้ๆก่อน ชื่นใจใช่ไหมคะ ต้องดมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ไปถึงหลอดคอเลยค่ะ เย็นนะคะ ไปถึงหูเลยนะคะ <laughs> โอ้ย นะคะ <sighs>